ในช่วงที่มีภาวะน้ำท่วมนะครับ ฝนตกหนัก หลายๆท่านมีความจำเป็นจะต้องลุยย่ำน้ำ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือสารพัดโรคภัยที่ตามหลังการลุยย่ำน้ำท่วม ไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุ สิ่งมีคม สัตว์มีพิษ หรือเกิดขึ้นในระยะยาว เช่น โรคฉี่หนู บางครั้งมีการติดเชื้อที่รุนแรง เช่นโรคบาดทะยักตามมา และสิ่งที่เจอบ่อยกว่านั้นก็คือภาวะผิวหนังที่เกิดขึ้นหลังจากน้ำท่วมขัง ที่เรานิยมเรียกว่าเรื่องของน้ำกัดเท้าครับ โรคผิวหนังที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะบริเวณที่เท้าที่เกิดขึ้นจากน้ำท่วมส่วนใหญ่แล้วนะครับ เป็นการเกิดขึ้นจากการระคายเคือง จากสารเคมี หรือว่าจากการที่แช่น้ำเป็นเวลานาน มันจะมีคำที่เรียกกันว่าน้ำกัดเท้า ซึ่งจริงๆน้ำกัดเท้านั้นเป็นภาวะหนึ่งซึ่งโดนเข้าใจผิดว่าเป็นเรื่องของเชื้อราที่เท้าอยู่ไม่น้อยทีเดียว ในความเป็นจริงถ้าเกิดขึ้นในเวลาที่ไม่นานนัก หลังจากการแช่น้ำมักจะเป็นการอักเสบจากการระคายเคือง ถ้าท่านสังเกตมันจะมีอาการเปื่อยอักเสบ อาจจะมีขุยลอกนะครับ โดยเฉพาะที่บริเวณง่ามนิ้ว หรือบริเวณที่ฝ่าเท้า ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สัมผัสกับน้ำโดยตรง สำหรับภาวะน้ำกัดเท้าหรือโรคผิวหนังที่เกิดขึ้นจากการเหยียบย่ำน้ำที่ท่วมขังนะครับ อย่างที่เรียนได้ทราบว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการระคายเคือง สิ่งที่ดูก็คือดูความรุนแรงของภาวะที่เกิดขึ้นนั้นก่อน ถ้าเป็นแค่ความแห้งตึงลอก สิ่งหนึ่งที่แนะนำให้ใช้ก็คือการใช้ยาทาชุ่มชื้น พวกกลุ่ม มอยเจอไรเซอร์ อันนั้นทาก็จะมีประโยชน์สำหรับยาเชื้อรานั้นหลายๆท่านได้นำมาใช้ แต่ประเด็นที่พิจารณาก็คือยาเชื้อราหลายๆอย่างนั้น มีฤทธิ์ระคายเคือง และทำให้เกิดการอักเสบที่มากขึ้น โดยทั่วไปเราจะแบ่งระดับความรุนแรงของกลุ่มโรคที่เห็นก่อนนะครับ ก็คือภาวะที่พอจะดูแลตัวเองได้ในขั้นต้น อันดับต่อมาก็คือภาวะที่ควรจะพบแพทย์ สำหรับการดูแลเท้าหลังจากที่ลุยย่ำน้ำที่ท่วมขังเสร็จ แน่นอนครับ การทำความสะอาดโดยน้ำสบู่ล้างให้ทั่วถึงในเวลาที่ไม่นานมาก มันจะช่วยดูแลในระดับต้นได้ แต่ในกรณีที่เริ่มมีการอักเสบแดงคัน ถ้าพบว่ามันเริ่มมีการบวม อักเสบ ร้อน มีตุ่มน้ำ มีหนองปรากฏขึ้น หรือมีแผล หรือมีภาวะ อาการที่รุนแรงมาก เช่นอาการคันหรือปวด ในกรณีนี้การพบแพทย์จะมีความจำเป็นมากครับ สำหรับในกรณีที่สามารถดูแลด้วยตนเองนั้น หลักๆก็จะเป็นอาการตึงระคายเคืองที่เกิดขึ้น การใช้ครีมชุ่มชื้น มอยเจอไรเซอร์ ทา จะช่วยลดลดอาการพวกนี้ได้ สิ่งหนึ่งที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คือการใช้สารเคมีที่มีฤทธิ์ระคายเคือง ยกตัวอย่างเช่นการใช้แอลกอฮอล์หรือน้ำยาฆ่าเชื้อบางชนิดที่มีฤทธิ์กัดกร่อนผิวหนัง ถ้าเกิดใช้บ่อยๆ หรือว่าใช้ต่อเนื่อง สิ่งที่เกิดตามมามักจะเกิดการระคายเคืองมากขึ้น คนไข้พบว่าหลังจากใช้สารพวกนี้แล้วจะมีอาการคันเกา และมีการอักเสบมากขึ้นได้ บางครั้งรุนแรงมากถึงขั้นเกิดเป็นน้ำเหลืองพุพอง ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเกิดขึ้นในกรณีนี้แนะนำให้ไปพบแพทย์ สำหรับการดูแลด้านอื่น ถ้าคนไข้ที่ไม่มีประวัติแพ้พวกเครื่องหอม การใช้แป้งฝุ่น ซึ่งมีฤทธิ์ในการดูดซับความชื้นโรยไว้ทั้งที่ก่อนและก็หลังสัมผัส หรือการเกิดปัญหาในช่วงต้นๆ ก็จะได้ผลดีครับ